ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับอยู่ผมดังคุงหรือกุยสนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Journey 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 อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวพีระมิดเขาทรายกาแล็กซี่นี่กำลังจะไปฝั่งนู้นแต่กูไปไม่ถึง เฮ้ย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 ถึงแล้วถึงแล้วกูถึงแล้วว้าวยอดไปเลยครับผม ตอนนี้แล้วก็เอาไงต่อนี่กระจายเสียงวิทยุกระจายเสียง MM 2.100 2 MM 6.99 นะฮะ อ้าวนั่งสมาธิหน่อยเพื่อนนะ ต้องแบบนี้ checkpoint checkpoint เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อระลึกความหลังอีกแล้วว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ มีตัวที่ใหญ่กว่าเราด้วยเหรอ โอ้โหเจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษครับ เป็นอารมณ์ประมาณแบบ โอ้ประวัติศาสตร์นะครับ เยโด แบบชาวอาหรับ ประมาณนี้ ตื่นได้แล้วไปซื้อชาให้หน่อยมัวแต่หลับอยู่ได้ อาหรับไง ปาล์ม เป็นดาวอย่างนี้นะครับแล้วก็มีเผ่าพันธุ์ชนเผ่า ของเราที่เราใส่เสื้อไอ้โม่งนั่นอยู่เสื้อคลุม เป็นเสื้อคลุมของชนเผ่าแหละเนาะน่าจะใช่ โอ้แล้วก็มีอะไรเนี่ย บูชายันเหรอ สุดยอดสุดยอดสวยสวยสวย สุดยอดเลยครับ ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกประตูนี้ไป เพื่อไปด่านต่อไปกันดีกว่า โอเคจบแล้วด่านนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปครับไปที่ด่านต่อไปกันดีกว่า โอ้ มีบันไดขึ้นด้วยสง่างามมาก สง่างามมาก สง่างามมาก เฮ้ยจอขาวโอเคครับนึกว่าต้องเดินไปสุดแมป เดินแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหทะเลทราย เอาชีวิตรอดในทะเลทราย24 ชั่วโมง นะครับ โอเคครับ อ๋อมีประตูนี่ไงเรามาแล้วนะ เราต้องต่อเชื่อมสะพานใช่ไหมครับเราต้องเชื่อมสะพานเพื่อไปข้างบนนู้นนะครับผมเราต้องขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่ต่ำอยู่เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปฝั่งนู้นแต่เราต้องลงไปก่อนแต่ถ้าเราลงไปเราจะหล่นเลยหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้เราก็ จะลองกระโดดลงไปดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปครับ โอ้โหล่อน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 ลงมาอย่างสง่างาม ไม่ตกมาตายนะโอเคล่อนได้มีผ้าคลุม ตัวเราเบาไม่เป็นไร แล้วก็มีไอ้ตัวนี้เหรอสามารถทำให้เราบินได้ใช่ไหม โอเคบินแค่นี้บินแค่นี้ก็ขึ้นไม่ได้นะฮะแสดงว่ากูต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ ต้องไปทำอะไรให้ไปสะพานได้เหรอ ต้องเอา ที่บินใช่ไหม ทำให้เราบินสูงๆเราจะได้บินขึ้นไปได้หรือเราไม่ต้องบินเราต้องหาบันไดหรือเปล่า เฮ้ยนี่มันผ้าอะไรอ่ะเหมือนเช็ดชู่เลย แต่ นี่ร้อยกูจะถึงแล้วถึงแล้วไม่ถึงว่ะ สูงกว่าที่คิดนะครับมันต่ำเกินไป ไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึงจริงๆแสดงว่าต้องมีสะพานแล้วอะแล้วไอ้นี่คืออะไรวะเช็ดชู่เนี่ยทำไม่ได้อะ ปลาหมึกตากแห้งเลยเนี่ย อ๋อนี่ไงกดอะไรอะกดอันนี้เหรอทางขวาเหรอ อ๋อกดแล้วแบบ ใบเปล่าๆจะกลายเป็นใบมีคำยันเวทมนต์นะฮะ แล้วอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง เฮโด อย่างสวย อ๋อมีสะพานนั่นเองนะครับผมโอเคเข้าใจแล้ว ภารกิจเราก็คือสร้างสะพานนะครับเพื่อต่อสะพานขึ้นไปข้างบนนั่นเอง แสดงว่าเราต้องไปหาไอ้พวกซาก ขับใบคัมภีร์ตรงพื้นทรายใช่ไหมที่มันเก่าแก่อยู่เราต้องไปร้องเพลงให้มันกลายเป็นของปัจจุบันนะครับผมประมาณนี้ โอเคขึ้นไป เฮ้ยเดี๋ยวนะขึ้นไปอย่างนี้เราก็ได้แค่ชั้นเดียวใช่ไหมแสดงว่าเราต้องทำถึงชั้นนู้นเลยแสดงว่าต้องมีสัก 2-3 อันเลยอ่ะอีก 2-3 อันเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างบนแล้ว ผมไปฝั่งนู้นไม่ได้ถ้าโดดไปยังไงก็ไม่ถึงนะครับเพราะมันไกลเกินไป ต้องใช้บันไดเพิ่ม สะพานอะเป็นสะพานเพิ่ม เดี๋ยวแป๊บ เอาไงดีวะ ปึ้งนี่พอเรากดร้องเพลงส่งเสียงคัมภีร์ มันก็จะขึ้นเป็นภาษายันขึ้นมานะฮะ นี่ตอนเราเดินผ่านก็เป็นภาษาคัมภีร์เหมือนกัน สุดยอดสุดยอดโดดได้ด้วยนี่บินได้ แต่บินไม่ถึงหรอกฝั่งนู้นไกลเกิน เดี๋ยวผมต้องหาทางให้ได้อะว่าจะไปฝั่งนู้นต่อยังไงนะครับผม โอเค นี่ร้องเพลงโชว์ ร้องเพลงโชว์หน่อยครับ นี่เนี่ย สุดยอดเท่ดีเท่ดี ก็เดี๋ยว EP นี้เราก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาวิธีการ ว่าจะทำยังไงดีใน EP หน้านะครับเองนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ เย้